ตอนนี้นะครับผมช่อง krunan Channel นะครับซึ่งเป็นช่องสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมได้นำเอาหนังสือ Smile นะครับ มาสอนให้แล้วนะครับผมลงในช่องนะครับตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงชั้นป.6 เลยนะครับและก็ชั้นละ2เล่มนะครับผมก็คือเล่มที่เป็น Students Book นะครับก็คือเป็นหนังสือเรียนและเล่มที่เป็น Work Book นะครับคือเล่มที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับลูกๆนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปติดตามไปดูได้เลยนะครับผมคุณครูจะสอนให้ตั้งแต่หน้าแรกจนจบเล่มเลยนะครับผม หน้าที่60นะครับภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.4 นะครับผม Unit 5 นะครับหน่วยการเรียนที่ 5 นะครับนะ City and Space City แปลว่าเมืองนะครับ and แปลว่าและ Space แปลว่าอวกาศนะครับนะหรือแปลว่าช่องว่างแต่ในที่นี้แปลว่าอวกาศนะครับ What can you see นะครับ you แปลว่าคุณ can ว่าสามารถนะครับ see แปลว่าเห็นแปลว่ามองดูนะครับ What อะไรคุณสามารถเห็นอะไรบ้าง คำตอบนะครับก็คือเห็นแบงค์นะครับเห็นธนาคารนี่นะครับแบงค์ธนาคาร เห็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับนี่นะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็เห็น bookshop นะครับร้านหนังสือนี่นะครับร้านหนังสือนะ bookshop spaceship นะครับก็เห็นยานอวกาศนี่นะครับนะยานอวกาศพ่นควันสีเหลืองๆอยู่นี่นะครับเขาเรียกว่า spaceship นะครับ shop นะครับเห็นร้านค้านี่นะครับนะ shop ร้านค้านะครับแล้วก็เห็น bus stop นะครับป้ายรถเมล์นะครับนี่นะครับ bus stop ป้ายรถเมล์ นะครับ เป็นต้น นะครับ bus stop ป้ายรถเมล์ มาข้อที่2นะครับก็บอกว่า read look and find read ให้อ่านนะครับ look ให้ดู and find ให้ค้นหาก็ในภาพนี้นั่นเองนะครับ bus stop นะครับก็คือนี่นะครับป้ายรถเมล์ swing นะครับแปลว่าชิงช้านะครับนี่นะครับชิงช้า swing bin นะครับถังขยะนะครับถังขยะอยู่ตรงไหนเอ่ยไม่ต้องหานะครับนะ bin แปลว่าถังหรือถังขยะ red car นะครับรถคันสีแดงนี่นะครับรถคันสีแดง door นะครับประตูนะครับประตูก็มีนะครับธนาคารมีประตูซุปเปอร์มาร์เก็ตมีหมด จบนะครับหน้าที่60
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.